เป็นเรียกคอสเพลย์ก็คือใส่ชุดการ์ตูนการ์ตูนอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส คนมันก็แน่นนะเนาะแต่มันมีคนคนหนึ่งนะฮะผู้ชายตรงเข้ามาถึงจับก้นจับก้นเลยนะ
เออ ค่ะ
เนี่ยแอบถ่ายใต้กระโปรงด้วย
อ๋อ
ล่าสุดเธอไปแจ้งความสืบทราบแบบนี้ไม่ใช่เธอคนเดียว
อืม
โดนกันเพียบ
เอาเป็นโรคจิตไง
อ่ะไปชมครับ
ค่ะ
ใช่เขาจับ ตอนแรกหนูไม่แน่ใจ โหจับค้างเลยพี่เขาก็ตามหนูมาตั้งแต่สถานีสายหยุดอะค่ะคือตามประกบหลังมา แล้วก็ตอนก่อนถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวก่อนหนูลง
ใช่ไหม
ใช่เขาจับ ตอนแรกหนูไม่แน่ใจ โหจับค้างเลยพี่ หนูก็เลย
หลายครั้งใช่ไหม
จับค้างไว้เลยเอามือประกบเลยอะ ตอนแรกหนูคิดว่าเออคนอาจจะแน่นหรือเปล่าหนูเลยขยับขยับขวา แต่ว่าเขาขยับตาม เขาเอาเหมือนเสื้อสูทอะบังมือไว้เราอะหนูพยายามแบบมองหาคนรอบข้างใช่ไหมว่า มีใครพอจะเห็นเหตุการณ์ไหมถ้าเราหันไปด่าเขาจะได้ support เราได้ว่าเออเขาทำจริง
อันนี้คือ ร้องทุกข์แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีนะไม่ได้ลงบันทึกเฉยๆนะ
ๆ ใช่ดำเนินคดี ไม่พอหนูรู้ว่าเขาทำหลายครั้งหนูก็เลยรู้สึกว่า มันไม่มีใครเอาเรื่องไงแต่หนูเอาใช่เขา
เนี่ยเอาเรื่องเลยก็ดีฮะ
อืม
น้องเอาเรื่องถึงที่สุดเลยนะครับเพราะว่าคนคนนี้
โหจับค้างเลยพี่เขาก็ตามหนูมาตั้งแต่สถานีสายหยุดอะ
เอาแค่พฤติกรรมก่อน
คือตามประกบหลังมา
จับปุ๊บจับค้างอ่ะคุณเอ
อืม
ตอนก่อนถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวก่อน
คือไม่ใช่แค่มาแอบสัมผัสหนีอะไร
จับให้รู้ว่าจับ
ใช่เขาจับ
ไม่กลัวเขาเรียกแบบตั้งใจทำ
ตอนแรกหนูไม่แน่ใจ
ค่ะ
แอบถ่ายใต้กระโปรง
โหจับค้างเลยพี่
เธอตามสืบดูปรากฏคนคนนี้นะฮะทำกับสาวๆอีกหลายคน
จับค้าง คนอาจจะ
ส่วนใหญ่ก็โอเคละไปแจ้งเจ้าหน้าที่ของรถไฟฟ้าเท่านั้นเองนะมันไปไม่ถึงตำรวจไง
เอาเสื้อ
ก็เลยยังลอยนวลอยู่
เราอะ
ล่าสุดน้องคนนี้ไปแจ้งความนะครับเมื่อกี้ประกาศชัดเจนว่าเอาเรื่องแน่ๆโอ้คนไปให้กำลังใจเธอกันเต็มไปหมดเลยนะครับบ้างก็โดนแต่อาจจะไม่ใช่จากคนนี้คือมีประสบการณ์ร่วมอ่ะบางคนโดนบนรถเมล์ก็ไม่กล้าแจ้งความนะฮะแล้วก็ชื่นชมน้องที่ กล้าไปแจ้งความเรื่องนี้
อืม
บางคนก็เชียร์เอาให้ถึงที่สุดเลยเป็นกำลังใจให้นะฮะบอกคนสมัยนี้น่ากลัว
จริงๆไม่ใช่สมัยนี้หรอกทุกสมัย
ทุกสมัยนะ
มีแบบนี้เพราะเพราะว่าสมัยวัยรุ่นก็เคยโดนเหมือนกัน
ครับ
อืม
บางคนก็ชมไอ้ผู้ชายคนนั้นว่าจันเหลือเกิน
ค่ะ อืม
จันจุดจุดจุด
จันทร์อังคารพุธพฤหัส
<laughs> จันวันอะไรเหรอ <laughs> นะฮะ เฟซบุ๊กของน้องผู้เสียหายนะครับที่ใช้ชื่อว่าน้องชุนเนี่ย ได้โพสต์รายละเอียดเพิ่มเติมบอกวันนี้โดนจับก้นบน บี ที เอส ตั้งโดนตามตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะฮะจับกันในขบวนนั่นแหละออกมาจากขบวนก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่สถานีแล้วก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่ บี ที เอส ว่าให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีให้ดูวงจรปิดเห็นหน้าเห็นตาเห็นการกระทำชัดเจน อยู่ในช่วงการสืบของตำรวจก่อเหตุมาหลายครั้งนะฮะบอกชุนไปแจ้งความเอาไว้และให้พี่ตำรวจช่วยดำเนินการและพี่ใจดีมากๆขอบคุณค่ะนี่คือน้องเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
ค่ะ
ทีมข่าวใหญ่ไปที่พื้นที่ครับสน.พหลโยธินไปถามความคืบหน้าตำรวจนะครับแหมแต่เสียดาย ร้อยเวรที่รับเรื่องน่ะวันนี้ไม่ได้เข้าไงฮะ
อ๋อ
เลยยังไม่ได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวตำรวจบอกอ่ะเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบวงจรปิดในมุมอื่นๆนะครับแล้วก็ขยายผลให้ครับ
ค่ะ ค่ะ แหมคนในโซเชียลนะคะโดยเฉพาะบ้านแดงนี่ทายกันใหญ่เอ๊ะจันอะไรนะ
จันอะไร
จันอะไรนะแบบนี้
ผมก็ไม่ทราบฮะ
เนาะคือเอ่อทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันแต่ว่าสิทธิ์ของคุณต้องไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น
ครับ อืม
โดยเฉพาะการลวนลาม
ไม่ได้
รับไม่ได้ผิดกฎหมายด้วย
ครับ